ยังไม่ได้กดอัดโอเค
ครับ
มากดละ
ยังเหมือนกัน
อ่ามา
จะ
วัน เราขาด production พี่เต้ถ่าย
มันต้องมีหลายกล้องไง
ถ่ายวิดีโอ
นั่นน่ะดิ
และตัดต่อ
กล้องหนึ่ง
แมวที่มีช่วยได้ไหม
take หนึ่ง
เอาแมวเงียบๆมาช่วยถ่าย
กล้องหนึ่ง take หนึ่งกล้องหนึ่ง take หนึ่งแล้วก็มาตัดสับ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 ถ่ายส่วนหนึ่งตัดอีกส่วนหนึ่งนะตัด
ว่างเห็นนอนว่างเยอะ
กล้องมันไม่เออมันไม่
นี่คืองานยากเลยเนี่ย
วัน วัน ที
ตอบคำถามตัวเองไม่ได้เลย ว่าต้องการสิ่งไหน เป็นคำถามที่ไม่มีผู้ใด ตอบแทนฉันได้เลย คนแบบไหนที่ฉันฝันไว้ในใจ คนแบบไหนที่ฉันหวังให้เป็นจุดหมาย ไม่อยากหลง ทางอย่างนี้ ฉันไม่เคยจะรู้ใจ ตัวเอง แล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการ ใช่เธอคนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเขา อยากรู้ว่าเธอคือใคร อยากจะรักใครเป็นแค่สักคน เป็นเธอจะได้ไหม อยากจะรักบางคนหมดหัวใจ จะใช่เธอหรือเปล่า คนแบบไหนที่ฉันฝันไว้ในใจ คนแบบไหนที่ฉันหวังให้เป็นจุดหมาย ไม่อยากหลง ทางอย่างนี้ ฉันไม่เคยจะรู้ใจตัวเอง แล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการใช่เธอคนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเขา อยากรู้ว่าเธอคือใคร รักได้สักคน มัวหลงทางไปทำไม ฉันควรทำอย่างไร ฉันไม่เคยจะรู้หัวใจตัวเอง แล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการใช่เธอคนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเขา ฉันไม่เคยจะรู้หัวใจตัวเอง แล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการใช่เธอคนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเขา อยากรู้หัวใจตัวเอง อยากรู้หัวใจตัวเอง
สุดยอด Really good.